ครับผมเอกครับวันนี้ผมพามาดูนะครับที่ดินครับพิกัดก็อยู่สุวินทวงศ์96 เรานี่เองนะครับก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าแปลงนี้ครับเดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับเนื่องจากว่าเข้าจากสุวินทวงศ์96 มาจนถึงตรงนี้เนี่ยระยะทางก็อยู่ที่ประมาณ3กิโลเมตรเองนะครับที่เราเห็นแดงๆด้านหลังนะครับนั่นก็คือโรงเรียนบดินทร์เดชา4นะครับจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยไปประมาณสัก500 เมตรก็จะเป็นโรงเรียนบดินทร์เดชาแล้วนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่า แปลงนี้เป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับเพราะว่าจาก18แปลงตอนนี้เราเหลือแค่3แปลงก็คือแปลงที่3 4แล้วก็5ครับด้วยแปลงขนาด1ไร่1งานนะครับ1ไร่1งาน30ตารางวาเนี่ยเป็นแปลงที่สามารถ ทำได้หลายอย่างนะครับท่านเจ้าของกิจการท่านใดที่ อยากจะทำโกดังโรงงานขนาดเล็กนะครับหรือแม้ที่เก็บของนะครับหรือแม้กระทั่งที่จอดรถหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถทำได้เลยครับเดี๋ยวผมพามาดูแปลงที่ดินนะครับว่าแปลงที่ดินแปลงนี้จะสวยขนาดไหนนะครับครับ ก็นี่นะครับถนนตรงนี้นะครับก็เป็นถนนกว้างนะครับเป็นถนนที่เข้ามาจากสนามกอล์ฟจนมาถึงหน้าแปลงดินนะครับถ้าไปทางด้านนี้นะครับเราก็ ไปทางด้านซ้ายมือจากตรงนี้อีก500 เมตรก็จะเจอบดินทร์เดชา4แล้วนะครับที่เราเห็นนะครับหลังคาสีแดงนั่นคือโรงเรียนบดินทร์เดชา4ครับแปลงที่ดินก็จะแปลงเริ่มต้นจากแปลงนี้เลยนะครับด้านหน้าของเสาไฟฟ้าแปลงนี้นะครับ เสาไฟฟ้า3ต้นนี่คือแปลงที่1ครับพื้นที่ขนาด2ไร่1งาน46ตารางวานะครับก็ท่านใดที่ต้องใช้แปลงพื้นที่ขนาดใหญ่ผมบอกได้เลยว่าแปลงนี้เนี่ยเหมาะแล้วก็สวยงามมากๆนะครับแล้วด้วยข้อเสนอพิเศษนะครับโปรโมชั่นพิเศษช่วงนี้นะครับ ทำให้ลูกค้านี่สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ในส่วนที่2นะครับผมมาดูนี่คือแปลงที่2แปลงที่2ก็เป็นแปลงนี้เลยนะครับแปลงนี้ข้อดีก็คือว่าแปลงนี้ปรับถมดินไว้เสร็จหมดแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นแปลงที่ตอนเริ่มทำโครงการใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะใช้ที่กลับรถในด้านนี้แหละครับ ก็ปรับถมดินไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วดินแน่นปึกครับพอถมมาแล้วตรงนี้เกือบ20ปีนะครับก็บอกได้เลยครับว่าเป็นแปลง2แปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็เป็นแปลงที่อยู่ใกล้กับทางสามแยกตรงนี้นะครับเดินทางเข้าออกสะดวกครับแล้วก็มาดูนะครับนี่แปลงที่3ก็จะเป็นแปลงที่ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะครับ แปลงที่3นี่รอเจ้าของตัวจริงอยู่นะครับตอนนี้ว่างอยู่ก็คือ3 4แล้วก็5ครับ ผมพามาดูนะครับนี่เป็นแปลงที่ดินครับถนนด้านหน้านี่ครับถนนเป็นถนนคอนกรีตนะครับความหนาของถนนคอนกรีตนี่เกือบ20เซนนะครับก็เป็นคอนกรีตสมัยก่อนเป็นจัดสรรสมัยก่อนที่ทำให้ไว้ได้ดีมากครับ เป็นถนนคอนกรีตหนา <coughs> แล้วก็มีในส่วน <coughs> ขออภัยครับแล้วก็มีในส่วนของฟุตบาทอีกประมาณ2เมตรนะครับนี่นะครับก็เป็นแปลงที่3ตอนนี้หญ้านี่อาจจะรกสักหน่อยนะครับเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าฝนครับแล้วก็เริ่มเข้าหนาวแล้วเนี่ยบรรยากาศที่นี่ดีมากครับก็ต้องบอกกันเลยว่าส่วนหนึ่งบรรยากาศที่นี่ดีนะครับเพราะติดกับพื้นที่ของสนามกอล์ฟเกือบ 2,000 ไร่ตรงนี้เนี่ยทำให้ที่นี่โอโซนดีอากาศดีนะครับสามารถเหมาะที่จะทำโกดังโรงงานแล้วก็เข้าออกได้สะดวกนะครับด้วยจากถนนก็ดีครับคูระบายน้ำมีครับไฟฟ้าก็มีแรงต่ำแรงสูงมีครบหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับเดินไปจนสุดท้ายแปลงนู่นเลยครับก็เป็นแปลงที่3ว่างอยู่นะครับแปลงที่4แล้วก็แปลงที่5ครับก็ด้วยพื้นที่ขนาด1ไร่กว่าๆเนี่ยครับก็เหมาะสำหรับทำได้หลายอย่างนะครับท่านใดที่ทำโกดังโรงงานเนี่ยผมบอกก็เลยว่าได้ครับแล้วก็ความเจริญที่นี่ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ ขัดไปหน่อยนี่ครับที่หลวงแพ่ง จากตรงนี้ประมาณสัก15กิโลเนี่ยก็จะเป็น outlet นะครับขนาดใหญ่เลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นทางด่วนครับเป็นมอเตอร์เวย์นะครับที่สามารถไปถึงชลบุรีได้ง่ายด้านหน้าสุวินทวงศ์96ตรงนี้ก็ไปถึง8ริ้วเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณสัก25นาทีแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าอยู่ไม่ไกลครับก็ สามารถเข้าออกได้หลายทางจะเข้ามินบุรีก็ได้รถไฟฟ้าแรงสูงรถ สายสีส้มก็อยู่มินบุรีเรานี่เองนะครับ ที่ดินส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเกือบ 3,000 ไร่นะครับเป็นในส่วนของที่ดินเปล่าเนี่ยก็ 2,000 ไร่ของสนามกอล์ฟอยู่ที่ประมาณ 1,000 ไร่ครับก็เป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ต้องบอกได้เลยว่าแล้วด้วยข้อเสนอพิเศษนะครับแปลงนี้นะครับก็โปรโมชั่นพิเศษจริงๆให้กับลูกค้าของเรานะครับ ดาว 50,000 ผ่อน 5 ปีไม่มีดอกเบี้ยครับโปรโมชั่นพิเศษนี้มีเหลืออยู่แค่3แปลงสุดท้ายแล้วนะครับพลาดไม่ได้นะครับเจ้าของกิจการที่กำลังมองหาที่ดินในเขตของกรุงเทพต้องบอกผืนนี้เป็นผืนสุดท้ายได้ด้วยราคาขนาดนี้นะครับด้วยราคาถูกในตารางวาละ 12,000 เนี่ยครับไม่มีดอกเบี้ยแบบนี้นะครับทำให้ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆด้วยเงินเพียงแค่ 50,000 ครับวาง 50,000 ปุ๊บสามารถเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ได้เลยนะครับก็ต้องบอกกันเลยว่าเป็นที่ดินที่คุ้มค่ามากนะครับแล้วก็ต้องย้ำอีกนะครับว่าโปรโมชั่นนี้นะครับหาที่ไหนไม่มีอีกแล้วนะครับในเขตของกรุงเทพเนี่ยนี่มีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ให้ลูกค้าเป็นเจ้าของได้ง่ายๆจริงๆเหมาะสำหรับท่านเจ้าของธุรกิจที่อยากจะขยายธุรกิจหรือท่านใดที่อยากจะเก็งกำไรนะครับในอนาคตเนี่ยแปลงนี้ผมบอกก็เลยว่าเหมาะมากครับ ก็ท่านใดที่ยังต้องเช่าพื้นที่เขาอยู่นะครับ ในเรื่องของค่าเช่าแพงผมบอกกันเลยว่าแวะเข้ามาดูที่นี่ก่อนนะครับด้วยเงินดาวเพียงแค่ 50,000 ผ่อนต่อเดือนก็ประมาณ 50,000 ระยะเวลา5ปีไม่มีดอกเบี้ยเนี่ยทำให้ท่านเนี่ย สามารถหมุนธุรกิจไปได้อีกหลายปีเลยครับก็ท่านใดสนใจนะครับโทรหาเอกได้เลยนะครับ 0881451155 นะครับพื้นที่ตรงนี้ครับเหลือแปลง3แปลง4แล้วก็แปลง5ครับ โทรมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ